สวัสดีครับโค้ชพลคนข่าวครับ คลิปนี้จะพาไปดูพี่หนุ่มกับพระอาจารย์สันติครับ พูดถึงฆราวาสสอนธรรมครับ ที่ได้ออกมาพูดผิดเกี่ยวกับสรีระสังขารครูบาอาจารย์ครับ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยครับ พี่หนุ่มก็ได้อ้างถึงบทพระไตรปิฎกนะครับ ก็คือว่ามีพระมหากัสสปะครับ ก็คือสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังพี่หนุ่มเล่าให้ฟังกันนะครับ
พวกนี้นะครับแล้วที่สี่ก็คือโลกวิสัยว่าไปนรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงโลกเกิดดับยังไงกี่ล้านปีแตกดับแล้วเกิดยังไงพวกเนี้ยท่านบอกว่าเป็นอจินไตยปุถุชนเนี่ยถ้าคิดแล้วจะเถียงกันไม่จบเพราะวิสัยของปุถุชนไม่สามารถเข้าถึงอจินไตยนี้ได้พระพุทธเจ้าท่านกล่าวเองเลย
อืม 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 ถูกถูก ใช่ใช่
หาเมื่อวานพิธีกรถามอีกแล้วไปถามว่าศพไม่เน่าเนี่ยเป็นยังไง
ถูกต้อง เออ
ไปถามทั้งพระและก็ฆราวาสสอนธรรมกลายเป็นว่าตอบครับแต่คำตอบเนี่ยเหมือนจะดีไปบอกว่า
ย้ำน่าดูเลยอ่ะ
เป็นเรื่องของคนที่ได้สมาบัติเข้าฌานคือเข้าฌานตายนะครับ
อืม
หมายความว่าเข้าฌานตายเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ไปเข้าอย่างนี้ว่าแต่พระอริยะท่านจะไม่ทำ
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าถ้าพระอาจารย์ฟังนิดนึงนะครับว่าแปลว่าอ่ะผมไล่เลยนะหลวงพ่อกวย
อืม
หลวงปู่หมุนแล้วสายวัดป่านี่หลวงพ่อลีวัดอโศการามพวกนี้ท่านศพไม่เน่าเลยนะหลวงปู่สังวาน
อ่า ไม่เน่าไม่เน่า
ครับ
อืม
อ่าหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์
หลวงพ่อสดหลวงพ่อหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
ใช่ครับ
อืมพ่อสีลิงดำอืม
ใช่ครับ เมื่อเราไปบอกว่าพระอริยะเลยนะครับจะไม่เข้าฌานตาย
อืม
ศพท่านที่พูดมาเมื่อกี้แปลว่าถ้าคนไม่รู้ธรรมเนี่ยแปลว่าจะไม่ใช่พระอริยะเลยใช่ไหมเห็นไหมครับคำพูดที่สอนผิดเนี่ย
ก็นั่นสิ ไหนนะ
ที่ตนเข้าไม่ถึงเนี่ยก็คืออจินไตยเมื่อกี้
น่ะเพี้ยนอีกแล้วเพี้ยน อ่ะเพี้ยน
ไปทำให้คนที่ฟังรายการครับพระอาจารย์เข้าใจว่าพระที่เรานับถือกันอยู่ที่เมื่อกี้ผมกล่าวขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อเกษมเนี่ยครับกับหลวงพ่อฤาษีเนี่ยไปดูได้เลยมีภาพที่พระมหากษัตริย์รอเก้านี่ท่านไปกราบเลยนะครับเป็นครูบาอาจารย์เลยนะครับ
อ่า อ่านะ อืมใช่
หลวงพ่อเกษมเนี่ยหลวงพ่อฤาษีเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเนี่ยแต่คำพูดที่เหมือนจะดีครับแต่ท่านเนี่ยไม่ถึงพอไม่ถึงเนี่ยไปกล่าวว่าพระที่เช่าทานตายเนี่ยไม่ใช่พระอริยะแปลว่าไม่ใช่แม้กระทั่งโสดาบันถึงอรหันต์ถูกไหม
อืม อืม อืมถูก
ทีนี้ผมอยากจะพูดอย่างนี้อ่ะแล้วมีไหมพระอรหันต์ที่ศพไม่เน่ามามาฟังนิทานที่ผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
ผมจะเล่านิทานให้ฟังครับฟังนิทานแล้วไม่ต้องเชื่อผมแต่มีในพระไตรปิฎกนะ
อืมอืม
สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าสมณโคดมของเราเนี่ย นะครับท่านเสวยชาติเป็นกษัตริย์ แล้วก็มี เขาเรียกว่า อ่าควานช้างที่มีวิชามาก ท่านชื่อ ถ้าในยุคของพระสมณโคดมก็คือพระอาชิตะ แล้วก็เป็นเสวยชาติชาติสุดท้ายท่านจะเป็นพระศรีอริยเมตไตร
อืม
พระศรีอริยอริยเมตไตร แล้วก็มีช้างเผือก ชาติหนึ่งท่านจะเป็น พระมหากัสสปะ เถระ นะครับ เกิดอะไรขึ้น <coughs> ก็คือในชาตินั้นน่ะ กษัตริย์องค์นั้นนะครับที่ ท่านเป็น
อืม
พระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านเนี่ยอยากเห็นช้างเผือกตัวนั้น ช้างเผือกตัวเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยให้ควานช้างเนี่ย ควานช้างเนี่ยมีวิชามากสามารถเอาช้างนี้มาได้เรียสอนอยู่เจ็ดวันเนี่ยสอนอยู่ไม่นานเนี่ยก็สามารถ ให้ช้างนี้เชื่อฟังได้ นะครับ พอช้างนี้เชื่อฟังได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือพอช้างนี้เชื่อฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยพระมหากษัตริย์องค์เนี้ย ก็เลยขึ้นช้าง แล้วควานช้างเนี่ยก็คือพระศรีเนี่ยในชาตินั้นนะครับ ก็นั่งอยู่ด้วย ทีนี้ก็เดินเข้าไปที่อุทยาน
อืม
ก่อนหน้าที่อุทยานนั้นน่ะ <coughs> มีฝูงช้างเข้ามาแล้วก็น่าจะถ่ายมูลนะแล้วก็มีกลิ่นของช้างตัวเมีย พอช้าง
อืม
เผือกเนี่ยที่เชื่อฟังมากๆเลยนะครับแล้วมีควานช้างที่มีวิชาเนี่ยไป แต่พอได้กลิ่นของ ช้าง ตัวเมีย เกิด
อืม
ประยศก็คือเกิดตกมันเพื่อเพราะว่าได้กลิ่นใช่ไหมครับ ก็เลย
ใช่ใช่
พอ ช้างก็ควานช้างก็ตก ตกช้าง แล้วก็ช้างตัวนี้ก็วิ่งพระมหากษัตริย์ก็ยังอยู่นะครับก็ติดไปด้วย ระหว่างนั้นท่านก็เอาเคียวเนี่ยครับเคียวช้างเนี่ยเกี่ยวช้างตัวนั้นไว้เกี่ยวช้างตัวนั้นไว้
อืม อ๋อ อืม
พอเกี่ยวช้างนี้ก็ขนาด เกี่ยวเกี่ยวเนี่ยก็ยังไม่เสร็จก็ยังวิ่งตามเข้าไปในป่าเพื่อตามกลิ่นไป สุดท้ายเนี่ย พระกษัตริย์องค์นั้นก็เลย <coughs> ก็เลยเห็นไม้นะครับกิ่งไม้ก็เลยจับกิ่งไม้แล้วช้างตัวนั้นก็ท่านก็โหนกิ่งไม้นั้นไว้แล้วช้างนั้นก็เตลิดเข้าป่าไปเลยเพื่อตามกลิ่น ช้างตัวเมีย
อืม
ทีนี้ อ่าพวกมหาเล็กหรือว่าทหารก็วิ่งตามกันเข้าไปในป่าแล้วก็ เจอกษัตริย์ของตน กษัตริย์ท่านก็โมโหมากเลยว่าเฮ้ย โมโหควานช้างจะประหารเลยว่านี่กะปลงพระชนเราเลยเหรอกะฆ่าเราใช่ไหมเนี่ย ด้วยปัญญาของพราหมณ์เอ้ยด้วยเวลาเอ้ยด้วยปัญญาของควานช้างคนนั้นบอกว่า ตัวข้าพเจ้าเนี่ย มีวิชา ช้างตัวไหนเอาอยู่หมด แต่ด้วยช้างตัวนั้นน่ะ ได้กลิ่นตัวเมียมันเป็นเพลิงของราคะ มันเลย
อืม
ไม่สามารถคุมมันได้ กษัตริย์องค์นั้นบอก ไม่เชื่อ ลองดูซิ ว่าถ้ามีวิชาจริงอ่ะช้างเมื่อเข้าป่าแล้วเนี่ยเรียกกลับคืนมาได้ไหม สักพักพอมันถึงเวลาปุ๊บท่านก็โทรท่านอ่ะควานช้างก็เลยใช้วิชาเรียกช้างนั้นออกมา เมื่อช้างตัวนั้นไม่เจอตัวเมียแล้วก็สงบแล้วนะครับก็กลับมาเพราะว่าติดในมน ในมนคาถา ท่านก็ไม่เชื่ออีกกษัตริย์บอก
อืม
ก็เลยให้เอาเหล็กร้อนๆเนี่ยครับ ลนไฟเลย ร้อนมาก ถ้า ควานช้างคนนี้มีวิชา ไหนสิให้ช้างอ่ะ เอางวงเนี่ย จับเหล็กสินะจับเหล็ก ด้วยมนต์คาถาเนี่ยครับ ก็เลยจับเหล็ก จนเหล็กไหม้เลยนะครับเหล็กไหม้อยู่ในงวงงวงนี่ไหม้เลยงวงนี่ไหม้เลย แต่ช้างตัวนั้นเนี่ย
อืม
สู้มนต์ไม่ได้สู้มนต์คาถาไม่ได้ พระกษัตริย์กษัตริย์เนี่ยสังเวชใจเลยว่าโอ้กามราคะเนี่ย
อืม
เพลิงเพลิงที่ร้อนเผางวงเนี่ย ยังไม่เท่ากับกามราคะเห็นไหมครับทำให้สลดสังเวชก็เลย
อืม
บอกให้บอกให้พรานนั้นหยุดเออควานช้างนั้นหยุด ว่าเชื่อแล้วและท่านก็สังเวชใจ แต่ช้างตัวนั้นนะครับ ก็ได้รับผิดบาดแผลแล้วก็ตายเกิดมาในชาตินั้นเกิดในมาในชาติของ <coughs> พระสมณโคดมเราเนี่ยท่านเลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า กษัตริย์องค์นั้นคือท่าน ควานช้างคือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระอาชิตะ
อ๋อ
แล้วช้างเผือกตัวนี้ก็คือพระ
อืม
อ่า มหากัสสปะเถระ ทีนี้มาพระมหากษัตริย์พระมหากัสสปะเถระนี่เป็นยังไงทีนี้
อืม
ท่านเป็นพระอรหันต์ครับ แล้วพอท่านมรณะ ศพของท่านเนี่ยไม่เน่า เพราะต้องไปรอ
อืม
ให้พระศรีอริยเมตไตร มาตรัสรู้แล้วต้องเผาบนฝ่ามือของท่านโดยใช้เตโชกสิณ ในพระไตรปิฎกมีแต่ไม่ต้องเชื่อผมลองหาดู
อืม
เนี่ยครับ แล้วผมก็จะมายืนยันว่า
อืม มีมีมี
พระอรหันต์ ที่ยืนยันได้โดยพระไตรปิฎกเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเข้าฌานหรือว่าไม่มีหรอกพระอรหันต์ ผมต้องเข้ามาแก้เพราะ เรื่องนี้แรงมากนะครับ
อืม
มันจะทำให้คนไปมองว่าพระที่ศพไม่เน่าเนี่ยโอ้เป็นแค่คนได้ฌานยังไม่เข้าแม้กระทั่งพระอริยะขั้นต้นคือโสดาบันเลย
โอ้โห
อันตรายไหมพระอาจารย์
อืม
เห็นไหมการสอนผิด
อันตราย
การสอนผิดคำพูดผิดเนี่ย
ผิดที่ผิด
แต่พูดไปแล้วออกทีวีไปแล้วแล้วคนไม่รู้เนี่ยอันตราย
ก็
พระอาจารย์พอเห็นภาพไหมครับ
ก็นี่ไงอาจารย์ถึงบอกว่ามัน ก็เนี่ยโอ้โหเห็นมานานแล้วอ่ะอาจารย์เป็นคนเปิดประเด็นทั้งหมดเลยเรื่องอาจารย์บอกอาจารย์เป็นคนเปิดประเด็นทุกอย่างว่ามันเป็นมันเป็นภัยทั้งหมด
ใช่ครับ แล้ว ครับแล้วแล้วแล้วเรื่อง ครับแล้วเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ย ถ้าผมพูดแบบนี้แล้วผมไปพูดว่า พระไม่ใช่พระอริยะแน่นอนที่ศพไม่เน่าเป็นแค่คนเข้าฌานได้ได้อภิญญาจริงได้ญาณสมาบัติจริง แต่ถ้าพระอรหันต์เนี่ยที่ได้ฌานได้ญาณเนี่ยท่านไม่ทำแบบนี้ แล้วตัวอย่างพระมหากัสสปะล่ะครับแล้วถ้าผมมองว่าพระอรหันต์ท่านเนี่ย
อืม
ท่านเนี่ยเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่มีมีชนชีพอยู่นะครับพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่ว่าพอได้นิพพานปุ๊บก็ไม่ช่วยคนนะไม่สงเคราะห์คนนี่เข้าใจผิด ท่านนี่ได้
เข้าใจผิดถูก
อนาธิตังสญาณ ท่านรู้ว่าอนาคตนี่เป็นอะไรศพของท่านนี่จะมีประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังไหม
อืม
นี่สิครับ
อืม
นี่คือพระอรหันต์ ก็ดูหลวงพ่อสดสิครับคนไปคาบไปกราบไหว้ขนาดไหน ถูกไหมครับ
อืมถูก
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยครับ
ถูก
แล้วจะเป็นการยืนยันในศาสนาของเราด้วยว่าครับ
อืมเพราะรวย
ครับ จะยืนยันในศาสนาเราด้วยคนที่เชื่ออย่างผมเนี่ยพอเห็นพระที่ศพไม่เน่าเนี่ยผมจะเชื่อว่าพระอริยะ
อืม
แต่คนอื่นจะเชื่อแบบผมหรือไม่ไม่ต้องมาเชื่อตามผมแต่มันพิสูจน์พอทีนี้เราก็จะไปดูคำสอนท่าน
อืม
ว่าพระที่ท่านอยู่ก็ผมเคยบอกว่าอย่างหนึ่งคนที่มันชอบค้านเนี่ยมันจะบอกว่า กระดูกเนี่ยใช่ของพระสารีบุตรจริงไหมพระโมคคัลลาจริงไหมก็เป็นกระดูกนี่ครับ
ใช่
ถ้าผมเผากระดูกหลวงพ่อเนี่ย
ใช่
หลวงพ่อที่ท่านศพไม่เน่า
อืม
คนรุ่นหลังจะมาถามว่านี่ใช่เหรออะไรมายืนยัน แต่ด้วยปัญญาของท่านศพของท่านน่ะคือการยืนยัน
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ